ข่าวแผ่นดินไหวใหญ่ในพม่าถึงประเทศไทย ก็ได้เป็นข่าวไปทั่วโลกในเวลารวดเร็ว ภาพของอาคารสูงในกรุงเทพที่สั่นคลอน บางตึกมีภาพของการพังทลายลงมา ก็สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้ที่ได้พบเห็นพอสมควร ชาวต่างชาติจำนวนมากก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเพจข่าวต่างประเทศ รวมถึงกลุ่มของชาวต่างชาติในไทยหลายกลุ่ม เพื่อส่งกำลังใจและความปรารถนาดีให้กับประเทศไทยและพม่า บางคนบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะกรุงเทพและชาวไทยที่น่ารักทุกคน บางคนบอกว่าขออธิษฐานให้ชาวไทยทุกคนปลอดภัย บางคนบอกว่ารู้สึกเศร้าที่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด แปดจุดสอง ริกเตอร์ ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประเทศพม่า เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ส่งแรงสั่นสะเทือนถึงประเทศไทยหลายพื้นที่ ความเสียหายรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร และเกิดเหตุการณ์ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งเป็นอาคารสูง สามสิบ ชั้น ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่มลงมา ทำให้มีผู้เสียชีวิตและสูญหายหลายราย ชาวต่างชาติจะแสดงความคิดเห็นในเหตุการณ์นี้ว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติเพิ่มเติมกันเลยนะฮะ ความคิดเห็นแรกคนนี้บอกว่า ฉันจะไปกรุงเทพสัปดาห์หน้า ดูแลตัวเองด้วยนะกรุงเทพและชาวไทยที่น่ารักทุกคน ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ถึงพี่น้องชาวไทยที่งดงาม และชาวต่างชาติที่มาเยือน ขอให้ปลอดภัยและเข้มแข็ง พวกเราทุกคนรักคุณ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอภาวนาให้พี่น้องชาวไทยทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ขอให้ปลอดภัยและเข้มแข็ง ขอให้พระเจ้าอวยพรจากบังคลาเทศ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอภาวนาให้กับพม่าและไทย และเหยื่อทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอให้ประเทศไทยปลอดภัย ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิต และขอให้ผู้บาดเจ็บหายดีโดยเร็ว สำหรับเมียนมาเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าจากการสูญเสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ และความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐาน ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า กรุงเทพโชคดีที่อาคารดังกล่าวยังสร้างไม่เสร็จ ไม่เช่นนั้นอาจจะเลวร้ายกว่านี้มาก ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า นี่เป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงอย่างแท้จริง และในช่วงเวลานี้สิ่งสำคัญก็คือต้องตระหนักว่าการกล่าวโทษประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ได้ช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน แผ่นดินไหวสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรุนแรง และส่งผลกระทบได้ไม่ว่าตึกอาคารจะแข็งแรงเพียงใด สิ่งที่สำคัญก็คือการเข้าใจความจริงข้อนี้ และเข้าถึงสถานการณ์ด้วยความเห็นอกเห็นใจ เรียนรู้บทเรียนจากเหตุการณ์นี้ และจากประสบการณ์ที่ผ่านมา เพื่อให้เราสามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบได้ดียิ่งขึ้น เราขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้เข้ามาถามว่า ประเทศไทยและเมียนมาไม่ได้อยู่ในเขตแผ่นดินไหวไม่ใช่เหรอ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ เมียนมาอยู่ในเขตแผ่นดินไหว แต่ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเขตนี้ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากประเทศไทยตั้งอยู่ใกล้กับเขตแผ่นดินไหวของเมียนมา พื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกของประเทศไทย จึงสามารถมีการเคลื่อนไหวของแผ่นดินในระดับต่ำถึงปานกลางได้ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า หัวใจของฉันส่งไปถึงประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ฉันอธิษฐานสำหรับประเทศไทยจากบังกลาเทศ ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ประเทศโปรดของฉัน ฉันอธิษฐานให้กับทุกคนที่เกี่ยวข้องและขอให้ไม่เป็นไร ความคิดเห็นต่อไปคนนี้เข้ามาพูดถึงผู้ที่รอดชีวิตจากตึกที่ถล่ม เขาบอกว่า โชคดีที่เขารอดชีวิต แต่สำหรับผู้ที่เสียชีวิต มันน่าเศร้า และขอให้วิญญาณของพวกเขาสงบพบกับสันติภาพ และขอภาวนาให้ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า โอ้พระเจ้า ฉันออกจากกรุงเทพตอนเช้าตรู่วันที่ ยี่สิบหก เพื่อไปเบลเยียม แต่ฉันยังอยากอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือพวกเขา ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอให้ปลอดภัยนะ มันน่าเศร้ามากที่ได้เห็นสิ่งนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่ได้เห็นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคนไทย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า จะต้องมีการสอบสวนเกี่ยวกับอาคารที่พังทลายในกรุงเทพ โอเคว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ แต่การเสริมความแข็งแกร่งให้ทนทานต่อแผ่นดินไหว ควรถูกสร้างเข้ามาในตัวอาคาร ไม่ใช่เพิ่มเข้ามาทีหลังเหมือนทาสีเคลือบ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาพูดถึงผู้คนที่ตื่นตระหนกและวิ่งหนีออกมาบนถนน เขาบอกว่า ผู้คนวิ่งออกไปข้างนอกและตกใจกลัว ควรจะใจเย็นและคิดให้รอบคอบ ในขณะที่เกิดแผ่นดินไหว และถ้าแผ่นดินไหวจบลงแล้วควรอยู่ในตัวอาคาร เพราะข้างนอกอาจมีเศษซากจากอาคารตกลงมา ซึ่งเป็นสถานที่ที่อันตราย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอพระเจ้าอวยพรประเทศไทย ไต้หวันขอภาวนาให้คนไทยทุกคนปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นจากช่องข่าวต่างๆใน YouTube กันบ้างนะฮะ คนนี้บอกว่า ขอภาวนาให้เมียนมาและประเทศไทย ในนามของพระเยซูคริสต์จากรัฐซาบามาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ฉันอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทยที่เชียงใหม่ รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงที่นี่ รถเริ่มโยกไปมา แตรรถดังขึ้นและทุกคนก็กรีดร้องและก็วิ่งไปที่ถนน ใจของฉันขอส่งไปยังผู้คนในเมียนมา ฉันสามารถจินตนาการได้ว่ามันรุนแรงมากที่นั่น ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอภาวนาและแสดงความเสียใจต่อผู้คนในเมียนมาและประเทศไทย ขอให้เข้มแข็งและปลอดภัย ด้วยความรักจากมาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขออวยพรและอธิษฐานเพื่อพี่น้องของเราทุกคนในเมียนมาและประเทศไทยจากเม็กซิโก ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ฉันไม่ใช่วิศวกร แต่จากขนาดเหล็กเส้นในอาคารใหม่ที่พังทลาย ดูเหมือนว่าจะไม่สอดคล้องกับอาคารสูง สามสิบ ชั้นที่กำลังก่อสร้าง นี่คือความเห็นส่วนตัวของฉัน ขอภาวนาให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบรุนแรง ขอให้พระเจ้าผู้ทรงอำนาจอวยพรให้พวกเขา ได้รับการบรรเทาในขณะที่เขาผ่านพ้นแผ่นดินไหวที่น่าสลดนี้ ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอให้ผู้คนในเมียนมาและไทย รวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบ มีสุขภาพแข็งแรง แผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องแปลกในประเทศฟิลิปปินส์ของฉัน เรารู้ดีว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ขอให้ปลอดภัยทุกประเทศที่ได้รับผลกระทบทั้งเมียนมาและไทย คำภาวนาจากอินเดีย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า อธิษฐานเพื่อพม่าและประเทศไทยจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ฉันอยู่ที่คอนโดชั้น ยี่สิบเก้า ใจกลางกรุงเทพ ตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังบ่ายโมงเล็กน้อย ในฐานะคนจากแคลิฟอร์เนีย ฉันรู้ทันทีว่านี่เป็นแผ่นดินไหวใหญ่ และการอยู่สูงขนาดนี้ทำให้รู้สึกสยองขวัญสุดๆ ตอนแรกฉันเห็นสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าที่มีน้ำอยู่มากมายกระฉอกออกมา ฉันนึกว่าตึกกำลังจะถล่ม แต่โชคดีที่มันเป็นแค่น้ำเท่านั้น เพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงที่เราได้รับอนุญาตให้กลับเข้าตึกได้ โดยต้องรับความเสี่ยงเอง เพราะอาจจะมี after shock ตามมา ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ประเทศไทยไม่เคยมีแผ่นดินไหวมาก่อน โลกกำลังบ้าบออยู่ในตอนนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ แผ่นดินไหวครั้งนี้ไม่ได้เกิดในประเทศไทย แต่เกิดในเมียนมา แผ่นดินไหวแรงมากจนทำให้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนได้ในประเทศไทย รวมถึงในจีนและประเทศอื่นๆด้วย ความคิดเห็นต่อไปคนนี้บอกว่า ประเทศไทยเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมที่สุดในเอเชีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวยุโรปและชาวอเมริกันจะไปกรุงเทพ พัทยา และภูเก็ต เมื่อพวกเขามาเยือนเอเชีย เอาล่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากชาวต่างชาติ ในเพจข่าวต่างๆ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวใหญ่ในเมียนมา และกรุงเทพก็ได้รับผลกระทบไปด้วย และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ